สวดบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนะ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรแรก นะ เป็นพระธรรมเทศนากันแรกที่พระเจ้าทรงแสดง แก่สาวก ชุดแรกก็คือปัญจวัคคีย์ ทั้งห้านะ และปัญจวัคคีย์คือใคร ปัญจวัคคีย์คำว่าวัคหรือพักเนี่ย เรียกว่ากลุ่มของบุคคลที่มีอยู่ห้าคนด้วยกันนะคือโกธัญญะวปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ นะซึ่งตาม มาคอย อุปถัมภ์บำรุง พระพุทธเจ้านะพระมหาสัตว์นะ ในขณะที่ทรง นะ บำเพ็ญอัตตกิลมัฏฐานุโยคก็คือการทรมานตัวเอง นะยาวนานถึง6 ปีอย่างเงี้ยนะ คอยตามรับใช้ทุกอย่างด้วยความหวังว่า ท่านจะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและตัวเองก็จะเป็น บุคคลกลุ่มแรกนะที่จะได้ฟังธรรมจากท่านอะไรเงี้ย นะ ก็ปรากฏว่าพอท่านเลิกทรมานตัวเอง ก็หมดศรัทธา หนีมาอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นะใกล้พระนครพาราณสีนะ พระเจ้าหลังจากที่ตรัสรู้แล้วก็นึกถึง นะ ปัญจวัคคีย์นะก็เลย เสด็จมาเพื่อแสดงธรรม นะ ทีนี้พระธรรมที่ทรงแสดงนั้นนะเป็นพระธรรมที่ นะเหมาะแก่นักบวชนะเพราะปกติแล้วพระเจ้าเองเนี่ย เวลาแสดงธรรมโปรดบุคคลที่ไม่ได้ เป็นนักบวชเก่ามาก่อนเนี่ยก็จะแสดงเรื่องของอนุปุพพิกถา นะ คนที่ไม่มีฐานทางธรรมเลยเนี่ยแสดงถึงเรื่องของทาน เรื่องของศีลเรื่องของ นะ อานิสงส์แห่ง สวรรค์อะไรเงี้ยนะอานิสงส์การให้ทานรักษาศีลนะจะไปเกิดเป็น ในสวรรค์แล้วก็แสดงถึงเรื่องของเนกขัมมะ นะคือการออกบวช การสละละวาง นะผลแห่ง ทานทั้งหลายซึ่งเป็นเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะ เราจึงตัดเรื่อง ของอริยสัจตามมาอันนี้พระสูตรนี้ตัดถึงเรื่องของอริยสัจสี่เลย เพราะอริยสัจสี่มาจากไหนก็มาจากที่พระเจ้าได้ทรงเข้าไปเห็น ปฏิจจสมุปบาทนะเห็นกระบวนการทำงานของธรรมชาติ นะแล้วก็ทรงพิจารณาว่า นะ สิ่งที่พระเจ้าที่พระองค์ตรัสรู้นั้นเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งยากที่บุคคลทั่วไปจะเข้าใจได้ นะทีนี้ถ้าในลักษณะที่เป็นบุคลาธิฐาน คือยกบุคคลมาเป็นตัว เป็นเรื่องเล่าเปรียบเทียบเนี่ยก็จะบอกว่ามีท้าวสหัมบดีพรหมมา ทูลอาราธนาให้แสดงธรรมนะก็ในเมื่อธรรมะนั้นเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งบุคคลทั่วไปเข้าใจได้ยากนะ จะไปแสดงให้ใครฟังได้พระเจ้าก็ต้องมาประยุกต์ นะมาดึงเอา ส่วนของปฏิจจสมุปบาทสายเกิดนะ สมุทัยวานเนี่ยนะ มาดึงออกมาให้เห็นว่านี่คือทุกข์แล้วก็เหตุให้เกิดทุกข์นะ สายเกิดทั้งหมดเนี่ยนะ แล้วปฏิจจสมุปบาทสายดับนะนิโรธวาน นะ ดึงออกมาให้เห็นว่าอันนี้คือ ตัวนิโรธคือความดับทุกข์เนี่ยคือกระบวนการที่ วงจรของปฏิจจสมุปบาทวงจรแห่งความทุกข์ได้มันดับไป นะแล้วก็ทรงยกเอาเรื่องของมรรคมีองค์8ประการ เพื่อชี้ให้ทุกคนได้เห็นว่า นะมรรคนั้นใครก็ดำเนินไปได้ นะ แต่ต้องเริ่มต้นด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องก่อนนะพอเข้าใจได้อย่างถูกต้องความคิดที่ถูกต้องก็จะตามมาการพฤติกรรมที่ถูกต้องก็จะเกิดขึ้นนะคือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัวที่จะเป็นฐานรองรับ สิ่งเหล่านี้ก็คือตัวสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ ซึ่งเป็นกลุ่มของอธิจิตตสิกขาคือกลุ่มของการพัฒนาจิตเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าก็เลย ยกตัวอย่างให้ฟังเพราะว่าท่านเหล่านี้คุ้นชินกับการ ทรมานตัวเองมายาวนานแล้วก็ ชื่นชอบวิธีการนี้นะฮะ ว่าไอ้ทางสุดโต่งสองสายเนี่ย ที่บรรพชิตไม่ควรจะ เข้าไปเสพคุ้นด้วยนะก็คือเรื่องของการหมกมุ่นอยู่ในกาม อย่างหนึ่งกับการทรมานตัวเองอย่างหนึ่ง นะ ทีนี้ พระเจ้าทรงแสดงทางสายกลางขึ้นมาว่า ข้อปฏิบัติ อันเป็นทางสายกลางทางสายกลางไม่ได้แปลว่าอยู่ตรงกลางระหว่าง สองทางนั้นเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าปฏิบัติให้เหมาะสม นะ และไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับทางสองสายนี้ ที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยนะ คืออริยมรรคมีองค์8ประการ นะทีนี้พอทรงแสดงมรรค8เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทรงยกตัวอย่างว่า นะ ความจริงอันประเสริฐที่พระองค์ทรงค้นพบนะคือเรื่องของทุกข์ นะแต่ที่จะตรัสบอกถึงเรื่องของ นะปฏิจจสมุปบาทสายเกิด นะสายเกิดทุกข์เนี่ยนะ ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยแปลว่าการเกิดขึ้น นะ พร้อมกันของเหตุปัจจัยที่ทำให้ ก่อกระบวนการของความทุกข์ขึ้นมา นะก็ทรงแสดงว่า นะพอมันทุกข์ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันถึงจะเห็นโดยส่วนมากมนุษย์ทั่วไปก็จะเป็นอย่างนั้น นะเห็นว่าอะไรความเกิดเป็นทุกข์ความ แก่ความเจ็บความตายเนี่ยเป็นทุกข์นะ ความประสบกับสิ่งที่ไม่รักพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น คือความทุกข์ที่คนทั่วไปเห็นแต่ที่คนทั่วไปไม่เห็นก็คืออุปทานขันธ์ นะคือการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็น ตัวเราเนี่ยนะอันนี้คนทั่วไปมองไม่เห็น นะก็เราก็เลยไปเที่ยวแก้ความแก่ความเจ็บอะไรกันอยู่นั้นนะฮะ มันผิดหวังเรื่องนี้ก็ไปวิ่งหาเรื่องใหม่อยู่อย่างนั้นนะมันก็เลยกลายเป็นว่า นะแก้ยังไงก็แก้ไม่จบนะฮะ พระเจ้าสอนให้ รู้ว่าความทุกข์จริงนะคือความยึดมั่นถือมั่นว่ากายใจนี้เป็นตัวกูของกู นะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทรงแสดงว่าไอ้ที่เหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ก็คือตัณหา ที่จริงตัณหาคือหนึ่งในกระบวนการ นะของปฏิจจสมุปบาทสายเกิดเพียงแต่ว่า นะมันไม่ได้มีแค่ตัณหาอย่างเดียวนะมันมีทั้งอวิชชาตัณหาอุปาทาน3ตัวนะ แต่คนทั่วไปไม่มีทางที่จะเห็นอวิชชาได้ นะเพราะอะไรอวิชชาที่แปลว่าไม่รู้เนี่ย แต่ที่จริงแล้วมันรู้นะแต่รู้ ไม่ตรงตามความเป็นจริงแค่นั้นเอง นะรู้ว่ามีเรากำลังทำน่นมีเรากำลังเป็นนี่นะนี่เรียกว่าวิชา นะเวลาเราภาวนานะยังเห็นว่าเรากำลัง สงบเรากำลังฟุ้งซ่านเรากำลังเป็นน่นเป็นนี่อยู่นี่แปลว่าอวิชชามันทำงานอยู่แค่นั้นเอง นะ มันรู้ไม่ตรงตามความเป็นจริง นะ ก็ชี้เห็นว่าไอ้ตัวที่เป็นต้นเหตุจริงคือตัณหาคันจะไปชี้ที่อุปทานคนก็เข้าใจยาก นะเพราะอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมันมีตัวมีตนไปถึงกระบวนการที่จะสร้างภพสร้างชาติต่อแล้ว นะคนก็จะดูได้ยากรู้ได้ยากก็จะยกตัวตัณหาขึ้นมาว่า คือความ นะ กำหนัดความกำหนัดคือความเพลิดเพลินพอใจ ยินดีอะไรเงี้ยนะ ซึ่งก็ยกตัวอย่างมา3ระดับก็คือ พอใจในกามทั่วไปเลยที่ชาวบ้านทั่วไปเขาพอใจกันนะพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจ พอใจในความสงบในระดับของรูปฌานอย่างเงี้ยนะ ความมีความเป็นทั้งหลายเนี่ยสร้าง ภาวะแห่งความมีความเป็นขึ้นมาในใจเกิดความ พอใจความอยากในความที่จะไม่เป็นอย่างนั้น อยากให้ภาวะทุกข์ทั้งหลายความไม่น่ายินดีไม่น่าเพลิดเพลินมันหายไปอย่างนั้นนะ นี่คือเรื่องของตัณหาเสร็จเรียบร้อยก็แสดงถึงเรื่องของการดับทุกข์ก็คือ นะดับ สละละวางปล่อยสำรอกออกมาโดยไม่เหลือซึ่งตัณหาหรือความอยากนั้น นี่คือภาวะแห่งการดับทุกข์ เราจึงยก เรื่องของอริยสัจขึ้นมา เรื่องของ มรรคมีองค์8ประการขึ้นมาว่ากระบวนการที่จะให้ถึงความดับทุกข์นั้นมีอะไรบ้าง นะพูดโดยย่อคือเรื่องของศีลสมาธิปัญญา นะ3ตัวด้วยกัน นะ แล้วที่สวดเมื่อวานนี้เราสวดไปถึงบทของ หน้าที่ที่จะต้องทำต่ออริยสัจนะก็คือ พระเจ้าทรงยกตัวอย่างขึ้นมาว่านะจักษุญาณปัญญาวิชา แสงสว่างนะ แสงสว่างคืออาโลโกเนี่ย นะ ก็คือ ดวงตาภายในนะตาปัญญานะญาณก็คือตัวปัญญานั่นแหละนะ วิชาคือความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยแสงสว่างทั้งหลาย นะ มันรู้มันตื่นขึ้นมาอยู่ภายในเนี่ยได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลยว่าไอ้นี่คือทุกข์จริงๆนะ ในทุกข์หน้าตาเป็นอย่างนี้ก็คือความที่มีตัณหาเข้าไป เป็นตัวเหตุแล้วก็ส่งผลให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูในมุมนี้ก็จะเห็นว่าไอ้ความยึดมั่นถือมั่นหรืออุปทานขันธ์เนี่ยเป็นตัวผลของอะไรผลของตัณหา นะที่มันเกิดขึ้นนะ ถ้ามองในมุมอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นก็พระเจ้าทรงชี้เห็นว่า ทุกข์นั้นควรรู้นะอย่าไปละความทุกข์นะเราละความทุกข์ไม่ได้เพราะทุกข์เป็นตัวผลละ นะทุกข์นั้นควรรู้และบัดนี้เราได้รู้แล้ว นะตัณหานั้นควรละ ตัณหาหน้าตาเป็นยังไง นะอ๋อมันคือตัวกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่เอง ตัณหานั้นควรละและบัดนี้เราได้ละแล้ว นะนิโรธคืออะไรอ๋อคือภาวะที่ นะความทุกข์นั้นมันดับไป นะอันนี้ก็เป็นตัวผลเหมือนกันนิโรธเนี่ยนะ แล้วมันดับอะไรล่ะอ๋อก็ดับตัวตัณหานั่นเองแล้วกระบวนการที่จะดับตัณหานั้นคืออะไร นะก็ควร เจริญควรทำให้เกิดขึ้นก็คือตัว ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิเป็นต้นไปจนถึงสัมมาสมาธิ นะบัดนี้เราได้เจริญแล้ว เพราะกระบวนการทั้งหมดของอริยสัจสี่ นะซึ่งมีกระบวนการ นะมีหน้าที่ที่ต้องทำต่ออริยสัจอยู่3อย่างที่เรียกว่า นะ สัจจญาณ นะกิจญาณแล้วก็กัตตญาณเนี่ยคือปัญญาที่ รู้ว่าหน้าตาของทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยหน้าตาจริงเป็นยังไง นะ แล้วก็รู้ถึง นะ กิจญาณคือหน้าที่ที่จะต้องทำต่ออริยสัจนั้นมีหน้าที่ต้องทำให้ถูกต้องกับมันยังไงก็คือทุกข์มีหน้าที่รู้ นะสมุทัยมีหน้าที่ที่ต้องไปละมันละตัณหานะ นิโรธมีหน้าที่ที่กระทำให้แจ้ง นะแล้วก็มรรคมีหน้าที่ที่จะเจริญทำให้มันมีขึ้นเป็นขึ้น นะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย นะ พอทำหน้าที่อย่างถูกต้องแล้วเนี่ยก็จะเกิดความแจ่มแจ้งขึ้นมาเดี๋ยวนั้นว่าอ๋อบัดนี้เราได้ทำอย่างนี้เรารู้ทันทุกข์แล้ว รู้จักเราละสมุทัยแล้ว แจ้งนิโรธแล้วเจริญมรรคแล้วอย่างต้น นะอันนี้คือภาวะที่ นะเวลาเราภาวนาไปเราก็จะเห็นเองนะอริยสัจสี่ในขณะจิตหนึ่งนะ ในขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งอย่าไปคิดว่าอริยสัจสี่นี้ต้องมานั่ง ทำไล่ไปทีละข้อนะขณะที่เรารู้ทุกข์นะ ก็เท่ากับละสมุทัยแจ้งนิโรธเจริญมรรค นะทีนี้รู้ทุกข์รู้ตรงไหนก็รู้ไปที่ขันธ์ห้านี่แหละรู้ไปที่กายที่ใจนี่แหละ เพราะตัวขันธ์ห้านั่นเองเนี่ยคือทุกข์ในอริยสัจอยู่แล้วโดยตรง ไอ้คำว่าทุกข์ในความหมายอย่างนี้ไม่ได้แปล ว่าปวดหัวปวดขาปวดท้องอะไรตรงไหนทุกข์ในความหมายนี้ก็คือ นะภาวะที่มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้มันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นะถ้ารู้จักทุกข์ได้เมื่อไหร่ก็แปลว่าตัณหาก็ ทำงานต่อไม่ได้ มรรคก็เจริญนะการดับทุกข์ก็เกิดขึ้นเดี๋ยวนั้น นะ เราจะสังเกตดูได้ว่าไอ้ความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยเราไปดับมันไม่ได้นะ เพราะมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นเป็นทุกข์โดยธรรมชาติ นะถ้าเราจะดับที่ไหน ดับที่ความยึดถือว่ากายใจนี้เป็นของเรา นะมันแก่ก็ได้แต่ไม่จำเป็นต้องทุกข์มันป่วยก็ได้ก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์ไปกับมันมันจะตายก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์ไปกับมันอะไรเงี้ย นะก็จะเข้าใจอย่างนี้ขึ้นมาเอง ทีนี้ที่เราจะสวดต่อไปเนี้ยนะในเช้านี้ จนกว่าจะจบพระสูตรเนี่ยพระเจ้าก็จะตรัสถึงเรื่องของ นะปริวัติ3อาการ12นี่จะได้ไม่งงนะอธิบายไว้ก่อน ปริวัติ3ก็คือเรื่องของ นะสัจจญาณกิจญาณและกัตตญาณ นะ3อย่างปัญญาที่ต้องทำหน้าที่ทั้ง3อย่าง ต่ออริยสัจทั้ง4นี้นะ เรียกว่าอาการ12ก็คือเอาอริยสัจ4ไปคูณกับ ญาณทั้ง3นะ4 3ก็เป็น12นะ เพราะฉะนั้น ผู้เจ้าเองเนี่ยไม่มีใครมาทรงรับรองนะว่าเป็นผู้เจ้าจริงไหมตรัสรู้จริงไหมว่านั่งอยู่คนเดียว ใต้ต้นอสัตถพฤกษ์เนี่ยต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยนะ แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยตรัสรู้แล้วนะทำไมผู้เจ้าจึงกล้าประกาศตนว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธะก็เพราะเหตุว่า นะ พระองค์ทรงเห็นด้วยปัญญาตามความเป็นจริงในอริยสัจสี่ซึ่งมีปริวัติ3หรือวนรอบ3อาการ12นี้ บริสุทธิ์แจ่มแจ้งเหมือนกันเถอะ ไม่มีความ สงสัยอะไรอยู่ในใจอีกต่อไปแล้วในเรื่องของอริยสัจเหล่านี้นะจึงกล้าประกาศตน นะว่าเป็นสัมมาสัมพุทธะแล้ว นะเพราะอะไรเพราะว่าความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบนะพระเจ้าใช้คำนี้ นะความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบก็แปลว่าไม่ใช่วันนี้บรรลุหมดกิเลสแล้วพรุ่งนี้กิเลสโผล่อีกนะ ถาวรแล้วนะดับทุกข์โดยถาวรแล้วชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย นะชาตินี้ก็คือการเกิด เวียนว่ายตายเกิดไม่มีต่อไปแล้วภพใหม่ไม่มีอีกแล้วเนี่ยพระเจ้ากล้าประกาศตนอย่างนี้ นะพอพระเจ้าทรงตรัสอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็บทว่าท่านโกณฑัญญะซึ่งเป็น นะ ผู้ที่มีอายุมากที่สุด ในทีมของปัญจวัคคีย์ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม นะดวงตาเห็นธรรมก็คือเป็นพระโสดาบันนะ เป็นพระโสเป็นพระอริยบุคคล เป็นพระสงฆ์ที่เป็นอริยสงฆ์องค์แรก เกิดขึ้นในโลกเดี๋ยวนั้นทันทีอย่างเงี้ยนะ ในความเข้าใจของท่านโกณฑัญญะคืออะไรก็คือ สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นล้วนดับไป นะอันนี้คือองค์ธรรมของพระโสดาบันนะ พระโสดาบันทุกท่านในโลกนี้ก็ต้องมีความรู้สึกอย่างเดียวกันเนี่ยก็คือสรรพสิ่งทั้งหลายเกิดดับเกิดดับทั้งนั้น ไม่มีอะไรมั่นคงถาวรไม่มีอะไรที่ยึดถือเอาไว้ได้ทั้งสิ้นอย่างนี้ นะอันนี้คือภาวะของพระโสดาบัน หลังจากนั้นนะบรรดาเทวดาทั้งหลายตั้งแต่ชั้นภูมิเทวดาภูมิเทวดาคือพวกที่อยู่กับดินเนี่ยนะพวกบังบดทั้งหลายเนี่ยนะ มีลูกมีเมียพวกเทพชั้นต่ำสุดแล้วนะฮะ นะ ซึ่งอยู่ใกล้ชิดในขณะที่พระเจ้า ทรงแสดงธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนั้นก็ทรงก็พากันบรรลือเสียง พูดง่ายๆคือเปล่งเสียงออกมาว่า นะ นั่นธรรมจักรอันยอดเยี่ยมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศแล้วณป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้พระนคร พาราณสีนะอันสมณพราหมณ์เทวดา มารพรหมหรือใครๆในโลกจะหมุนกลับคืนไม่ได้ใช้คำว่าหมุนกลับคืนก็คือปฏิวัติ ใช้คำว่าอปฏิวัติยังเนี่ยนะคือไม่สามารถที่จะ วันนี้บอกว่าพระเจ้าตรัสได้เป็น ความจริงอันประเสริฐวันหนึ่งจะ กลายเป็นความจริงอันไม่ประเสริฐขึ้นมาหรือไม่ใช่ความจริงขึ้นมานี่ไม่ใช่ มันจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดไปเป็นการหมุนวงล้อ ของธรรมให้หมุนไปตั้งแต่วันนั้นที่แสดงธัมมจักกัปปวัตตนสูตรจนถึงวันนี้ นะวงล้อแห่งธรรมนี้ก็ยังหมุนอยู่อย่างเงี้ยนะ ในคำว่าหมุนในความหมายนี่คือ มันก็จะเป็นความจริงอยู่อย่างนี้ใครศึกษาให้เข้าใจในเรื่องของอริยสัจก็สามารถที่จะ บรรลุธรรมได้นะเข้าใจสัจธรรมตามความเป็นจริงได้ นะไม่พอภูมิเทวดาบรรลือเสียงอยู่อย่างนี้เทวดาในชั้นต่อๆไปชั้นจาตุมมหาราชชั้นดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมานรตีปรนิมิตวสวัตตี ทั้ง6ชั้นก็บรรลือเสียง นะชั้นพรหมทั้งหลายยกเว้นอสัญญาสัตตพรหมและพวกอรูปพรหมนะ ก็บรรลือเสียงต่อนะ เพราะในขณะนั้นเองนะในเรื่องของจักรวาลวิทยาละ นะ แสนโกฏจักรวาลนะเขาเรียกว่าหมื่นโลกธาตุนะหมื่นโลกธาตุนี้ก็สะเทือนสถานหวั่นไหว นะด้วย อานุภาพของ พระพุทธเจ้านะ ซึ่งยิ่งกว่าเทวานุภาพทั้งหลายนะ ขณะนั้นเองพระเจ้าจึงเปล่งอุทานออกมาว่าอัญญาสิวัตโพโกนทัญโย นะโกนทัญญะ รู้แล้วหนอโกนทัญญะตรัสรู้แล้วหนออะไรเงี้ยรู้แล้วหนอก็คืออัญญาคำว่าอัญญานะกลายเป็นสมญานามของท่านโกณทัญญะตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ท่านโกณทัญญะเองเนี่ยหลังจากที่ นะ ตรัสรู้เป็นพระ อรหันต์แล้วหลังจากนั้นนะอีกหนึ่งอาทิตย์ต่อมาพระเจ้าทรงแสดงอนัตตลักขณสูตร นะ ท่านก็ ตรัสรู้เป็น พระอรหันต์ขีณาสพ นะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่กล่าวถึงพระโกณฑัญญะอีกเลย นะ ก็ได้ความว่าด้วยความที่ท่านเนี่ยอายุมากแล้วนะแก่มากแล้วนะ พอบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็ลาผู้เจ้าไปเพราะเกรงว่า นะตัวเองเป็นผู้ใหญ่สุดนะ โดยจะทำให้การบริหารจัดการวงการสงฆ์ คณะสงฆ์เนี่ยอึดอัดกันซะเปล่าๆนะท่านก็ลาไปอยู่ในป่า หลังจากนั้นไม่นานนักท่านก็นิพพานนะท่านโกณฑัญญะ อันนี้ถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา นะเดี๋ยววันนี้เราก็จะได้สวดต่อนะจะได้เข้าใจ เดี๋ยวเราทำวัดเช้ากัน